เดี๋ยวจะมาเปิดกล่อง ให้ดูว่าข้างในนี่มีอะไรครับ มาเซอร์ไพรส์กันนะมาดูกันครับ มาดูชื่อหน้าร้านก่อนนี่นะ จาก แล้วก็ส่งร้านแฟลตสาขา2นะโอเคครับเดี๋ยวผมจะแปะสติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็นหลักฐานแล้วกันนี่นะ โอเคครับ เอามาเปิดดูกันว่ามันคืออะไรเอ๊ะงงจังเลยงงจังเลยอะไรนะอะไรนะอะไรนะโอ้โอโอ้โอโอ้โอโอ้เยอะแยะถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยอันนี้มี ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรก อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะ นี่นะ ผลิตภัณฑ์นี่นะครับเอาตัวนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้อะไร นี่เป็นเครื่องหมายลูกสูบเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมา แล้วก็จะมีนี่นะครับ ตั้งไว้ก่อน อันนี้ ให้ด้วย 2 อัน แล้วก็จะมีหัวอันนี้ให้หัวนี้น่าจะใช้ตัวนี้ ใช้กับตัวนี้นะ นี่นะ นี่ ไม่ใช่ถุงยางนะ เป็นเม็ดฟู ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิว ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เพื่อนๆสงสัยให้ดูแล้วกัน นะครับมาดูในกล่องครับตอนนี้ไม่มีละของหมดละ เดี๋ยวผมจะมารีวิวสินค้าประเภทนี้ให้ดูนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยส่งผลิตภัณฑ์ให้ผมมารีวิวนะฮะแล้วก็ใครที่ เอาผลิตภัณฑ์มาให้ผมรีวิวก็เชิญได้นะติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้แต่ถ้าใครที่รู้จักผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกดสั่งในลิงก์ตะกร้าได้เลยโอเคนะครับช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ